วันนี้ผมจะพาไปท่องเที่ยวที่วัดลาดสิงห์ ตำบลบ้านสะ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อดำ พระพุทธรูปโบราณคู่วัด และชมร่องรอยโบราณสถาน ความเก่าแก่ของวัดแห่งนี้ วัดลาดสิงห์เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จากประวัติวัดกล่าวไว้ว่า ตั้งวัดมาตั้งแต่ราวปีพุทธศักราช สองพันเก้า โบราณสถานสำคัญก็คืออุโบสถที่ได้รับการบูรณะแล้ว โดยรอบยังมีร่องรอยความเก่าแก่นั่นก็คือ ใบเสมาหินทรายแบบเรียบ ซึ่งเป็นลักษณะใบเสมายุคแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดลาดสิงห์มีตำนานเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กล่าวไว้ว่า พระองค์ได้บูรณะวัดแห่งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสุพรรณกัลยาที่สิ้นพระชนในหงสาวดี ปัจจุบันจึงมีการสร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวร พระเอกทศรส และพระสุพรรณกัลยาไว้ที่วัดแห่งนี้ ผมได้เดินเข้าไปในอุโบสถ พบว่ามีการประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่สร้างจากหินทราย ชาวบ้านขนานนามกันว่า หลวงพ่อดำ เป็นไปตามตำนานที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวร คือพระองค์ดำ ลักษณะองค์พระพุทธรูปมีพระพักตร์แบบอู่ทอง เป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าสาธุชนที่เดินทางมากราบสักการะอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ขอพรได้สมความปรารถนาตามกำลังบุญวาสนาของแต่ละบุคคล เราจึงเห็นมีคนนำขนมจีนน้ำยาและไข่ต้มมาถวาย ซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมหาบสำหรับไว้ใส่ของถวาย ไว้ในอุโบสถอีกด้วย ทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เมื่อกี้บนไว้ เมื่อกี้ได้บนไหมฮะ
จ้ะจะมาแก้
อ๋อ แก้บนด้วยขนมจีนใช่ไหมฮะที่เขานิยมกัน
จ้ะ ถ้าเราสำเร็จอะไรที่เราบนไว้
อ๋อ
เราก็มา
คนสำเร็จเยอะสิครับ อย่างนี้มีหาบด้วย
จ้ะ
ใช่ไหมฮะ อ๋อ อันนี้บนอะไรไปครับเนี่ย ขอถามได้ไหม <laughs> ถูกหวยเหรอครับ
ทุกอย่างทุกเรื่องเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
การงานการเงินอะไร
และตรงนี้ก็เป็นความเชื่อในการกล่าวบูชาและขอพรหลวงพ่อนะ คือเขาเขียนไว้นะ เมื่อมีการสำเร็จแล้วเนี่ย ก็จะนำไข่ต้มอย่างต่ำเนี่ยห้าสิบฟอง หรือขนมจีนอย่างต่ำหนึ่งหาบมาถวาย บางคนก็เอาขนมจีนเลยหนึ่งหาบ ไข่ต้มห้าสิบฟองเลย นะ มาถวายหลวงพ่อ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ นี่ฮะ มีคนมาถวายแล้วนะ เขาประสบความสำเร็จครับ ขนมจีนหนึ่งหาบ เป็นน้ำยานะ กับขนมจีนแล้วก็ไข่ต้มห้าสิบฟอง หลักฐานทางโบราณวัตถุที่สามารถยืนยันความเก่าแก่ของวัดแห่งนี้ ว่าน่าจะเป็นวัดในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ก็คือองค์หลวงพ่อดำที่สร้างจากหินทราย มีพระพักตร์แบบอู่ทอง รอบอุโบสถมีใบเสมาหินทรายแบบเรียบ เป็นลักษณะใบเสมาในยุคแรกของกรุงศรีอยุธยา รวมถึงด้านหลังอุโบสถ ปรากฏหลักฐานเนินโบราณสถานที่สันนิษฐานว่าจะเป็นฐานเจดีย์ที่ได้พังทลายไปทั้งหมด จึงไม่สามารถระบุลักษณะได้ แต่พบหลักฐานเป็นชิ้นส่วนโบราณวัตถุนั่นก็คือ พระพุทธรูปหินทรายอีกหลายชิ้น รวมถึงพระพุทธรูปในศาลาที่มีพระพักตร์เรียวยาวแบบอู่ทองรุ่นที่สาม วัดลาดสิงห์จึงน่าจะเป็นโบราณสถานที่มีความเก่าแก่มามากกว่า ห้าร้อย ปีเลยทีเดียวครับ ส่วนด้านหลังของวิหารหลวงพ่อดำนะ เราจะเห็นเป็นเนินของโบราณสถาน จะเป็นฐานเจดีย์แต่ไม่ทราบรูปทรงแล้ว สันนิษฐานว่าจะเป็นเจดีย์ในสมัยอยุธยา แล้วก็พบชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทรายหลายชิ้นเหมือนกันนะครับด้านบน เห็นที่กำแพงเขาวางไว้ด้วยก็มีนะ